ความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงยังมีเหมือนกันเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปลหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำ แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลง
สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะเป็นตัวแทนจากชมรมขับร้องประสานเสียงค่ะ
ทำไมถึงเลือกชมรมขับร้องประสานเสียงนั่นเหรอครับ ก็ผมคิดว่าผมเนี่ยเป็นคนชอบฟังเพลงใช่ไหมครับ อยู่ที่บ้านก็เปิดฟังทุกวันทั้งคืนก็ฟังแต่เพลงไม่ยอมหลับไม่ยอมนอน ผมก็เลยลองเข้ามาดูเอ๊ะมันเป็นยังไงนะ ก็ได้มีโอกาสได้เข้ามาชมรมนี้ครับ
ค่ะและสำหรับเสน่ห์ของชมรมนี้นะคะแนทก็คิดว่าเป็นเรื่องของความสนุกสนานนะคะ ที่ว่าได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆ ได้พบปะเพื่อนต่างคณะ แล้วก็พบกับอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจารย์ก็มีความอบอุ่นน่ารักเป็นกันเองดีค่ะ
ทำให้หนูได้มีโอกาสที่จะแสดงออก แล้วก็ทำให้หนูได้มิตรภาพระหว่างเพื่อนเอง แล้วก็ระหว่างอาจารย์ค่ะ
อย่างแรกเลยคือผมชอบร้องเพลงอยู่แล้ว แล้วก็ได้มาชมรมนี้ เหมือนเป็นการได้แบบเรียนรู้การทำคอรัส การฝึกประสานเสียงต่างๆด้วย
ค่ะ สิ่งที่พี่ๆอยากบอกน้องเฟชชี่ปีนี้นะคะว่าชมรมขับร้องประสานเสียงของเราเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ ก็มาพบกันได้ที่ตึกเซเว่นชั้นบนสุดค่ะ ค่ะสำหรับสุดท้ายนี้พี่อยากฝากน้องๆว่านะคะ การเรียนทำให้คนมีงานทำแต่กิจกรรมทำให้คนทำงานเป็นนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย